สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวชัยภูมิ Official นะครับผม วันนี้ครับเงินเดือนออกครับ วันนี้จะไปกดเงินกันนะครับ ขี่รถไถครับ ขี่รถไถนะครับมา นี่ไปกันหลายคนครับ มาแม่มาแม่มาแม่ อุดรหนองคายอุดรหนองคายเร็ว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  อุดรหนองคายอุดรหนองคาย ไปแล้วครับ วันนี้จะเข้าหมู่บ้านครับไม่ได้เข้าเมืองครับวันนี้ครับหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าครับแต่ต้องเดินไปครับขี่รถไถไปจอดไว้นะครับ ครับ มาด้วยกันหลายคนครับ เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ได้ล้านมาได้เงินเดือนแล้วนะ เฮ้ย
อันนี้เขาได้เบิร์ดผมมาได้แล้วเขา
เงินออกครับวันนี้มาใช้เงินครับมาใช้เงิน สวนน้อยนาครับสวนน้อยนาตัดไปแล้วครับ หมดลูกหมดฤดูแล้วนะครับ ตัดไปทิ้งแล้ว เบื้องทางพี่น้องเอ้ยทางสิไปกดเงินพี่น้อง รถไถครับด้านข้างเป็นถนนใหญ่นะครับ แต่เราขี่ออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใบขับขี่กันครับ ขี่ได้เฉพาะในสวนนะครับ ขี่มาจอดไว้ตรงข้างหน้าครับเดี๋ยวเราก็ต้องเดินข้ามต่อไป บรรยากาศขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครับ วันนี้วันศุกร์ครับเลิกบ่าย 2 โมง ต้องรีบไปครับเดี๋ยวช็อปจะปิดก่อนครับนะวันศุกร์ ช็อปปิดประมาณ3 โมงครับอีก1 ชั่วโมงครับน่าจะทันนะครับ ไปใกล้ๆครับถ้าไปในเมืองคงไม่ทันแน่นอนครับ นะครับตอนนี้ได้มาถึงแล้วนะครับ กรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของท่านนะครับก่อนลงจากรถนะครับ
ตั้งดาว
มันเรียกงานตั้งดาว ไปเถอะเมีย
บ่แม่นตั้งดาวดาวข้าง
ข้ามถนนระวังรถ ระวังรถด้วยนะครับ
โอ้ย ทำงานก็ลำบากนะเอาเงินยังลำบากเนี่ย
โอ้ยตาย
โอ้ยตาย
ครับ จอดรถไว้ครับตรงนู้นนะครับ เดินไปอีกประมาณ200 เมตรครับ ถึงช็อปนะครับนะ นี่ก็จะเป็นถนนใหญ่ครับ เดินเลาะถนนไปครับ ถนนใหญ่ครับ ขึ้นไปด้านบนเป็นเมืองไฮฟาครับนู้นนะครับ ถนนใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ลงเมืองหลวงเทลอาวีฟครับ ถนนหลักถนนหลวงครับ จาก นี่เป็นทุ่งข้าวบาเล่ครับ รถกำลังเยอะครับช่วงนี้ครับ นี่ ขอแต่สามสามอะไรบ่
ขอสามชาตินะ
ขอสามชามันว่า
ไปเลยไปเลย
นี่กดจริงเนี่ย
เร็วเร็ว
ว้าวไป
ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
ไปหยุดนี่เนาะเอาฝากไป
ไปหยุด เดี๋ยวพุ่นละ
นี่ กดจราจรเขาดิ ไปอันนี้เนี่ย
ไปได้ เร็วเร็วเร็ว
แหมมึงลิ้นฟ้าป่ะนะ เพื่อนมึงลิ้นฟ้าป่ะ เกี่ยวไหม เพื่อนบอก ชื่อว่ามังลิ้นฟ้าไหม กินก็หลับแล้วเนาะ
ตั้งแผง
ถึงแล้วครับถึงแล้วโอ้คนหลายแถวที่นี่
ละ
ฮะ จากอยู่ตู้ข้างไหนแล้วไม่รู้กัน นี่ซุ้มไอ้นี่ข้างมานี่เอาสวนข้างมาอยู่ อยู่ไหนประตู
บ่เคยมากดทางนี้เกิด มีแต่ขี่ไปกดพูดไปเส้นนี้พูด พูดพูดอยู่ใช่นั่นเก่า ทั้งโลกไป
แล้วถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปกดเงินครับ ไปดูข้างในมีอะไรบ้าง รอคิวกดเงินครับ เหลือไปเนี้ยเหลือไปยักพันเนี้ย ให้กดเบิดไหล <laughs> นี่ครับเป็นห้างเล็กๆครับ ห้างน้อยๆนะครับนะ ก็มีของครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไร น่าซื้อบ้าง นี่ขนมปังครับ ขนมปัง เป็นตาเสียบเหรอวะ
อันใด
ขนมปัง
ว้าย ก็ได้ ราคาอยู่
10 บาทประมาณ10 เซก ที่ว่ามันถือกว่าอยู่หุ่นอยู่เด้ เดี๋ยวกดเงินก่อน ยังไม่กดเงินเลย ไปไหนพาไปไหนนะสองคนนะ เฮ้ยอย่าหลงเพื่อนดิ รอนก่อนเฮ้ย
ไก่ ไก่
ไปเดินดูอะไรพอก็ซื้อตัว กดเงินเรียบร้อยครับ กับข้าวก็มี อาหารบ้านเราครับ แต่กินป่ะพี่น้อง ทอดปลา อันนี้เป็นช็อปอาหารสดครับ อาหารสดอาหารสด เนี่ยวันนี้ พูดไก่งวง มีไก่งวงด้วย แม่เรียกกันไหม อุ้ยยังไม่ตาเสียแต่นี่ไข่หลังกันวะ ไข่หลัง29 20ไก่เนื้อ
เนี่ยไป เนี่ยขาไล่
อู้น้องไล่มา ครับเป็นช็อปเล็กๆนะครับของจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ได้ยัง เนื้อก้อยบ่ เนี่ยตอนหนึ่งนะ
เอาเนื้อบ่นี่ เอาเนื้อบ่นี่ มีเช่น โล เช่น
จักบาทเนาะ45หนึ่ง
หาเนี่ย
เอาไง
เอาอยู่เบาๆห้อง
45หนึ่ง การอยู่ น่ากินอยู่เลย
เท่าไหร่พี่
ไม่แพงเลย45 บาทเลยปั้นมึงใหญ่
มาใช้แบบเดียวเลย
อันนี้อย่างเนื้อ
เนื้ออย่าง
เนื้อบดบ่
เป็นเนื้อง่วงคือเนื้อแกะ <laughs> ซื้อไปเป็นเนื้อแกะกูกินไม่ได้เลยนี่ ตายแล้ว
อย่างนี้อย่าง
เนื้อวัวเนื้อแกะวะ
เนื้อ
ใช่เนื้อวัวไหมนี่
ใช่พี่
ฮะ
ใช่ นึกว่าแช่แข็งไง
ถูกมันถูกหรือแพงนี่
แพง
แพงใช่ไหม
ครับก้อนกับ200
แพงก็ไม่เอา
แพงแพงจริง โอ้ถามผมเรื่องโบนะ
บ้าบอกขนมปัง กินเป็นบ่
ถ้าไปซื้อ
บ่ กินเป็นบ่นี่
14 บาทนึง
เดี๋ยวผักผลไม้มียังสิ
14 บาท
โอ้ทางเขาคือแคบเนี่ย
แคบอยู่ดิ
มันเขาหู้เว้ย
นั่นน่ะ14 บาท15 บาท9 บาทได้หัวผมใหญ่เบิด
ครับนี่ไปดูอีกฝั่งหนึงครับ เสียไอติมมีน้อยวะ ไอศครีม
นี่ 14 บาท
อ๋อขนมปัง
นี่14 14 15
ฟาร์มเห่าดิ
มึงอายุ
ฟาร์มเห่า
เฮานี่มันคือว่าเขียนไว้
บ้าน 10 บาท 11 บาท
13เดือน10เด้ เออ13
บ่
บ่ 11 เดือน3วันที่11มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
วันเบิดอายุมัน
8 บ่8หรือ9 8
เบียร์ปะ
ครับของกินครับขนมปัง นี่เป็นผลไม้อบแห้งครับ ไม้อบแห้ง อินทผลัม กล่อง
ตัวท่านดิ
ซื้อกล้วยกินเนาะ ซื้อกล้วยกินได้เหรอ นี่เป็นนมครับ มะเขือเทศ อ๋อ24อ่ะ 24เช ผลไม้ครับน่ากินมากครับ สดๆครับ โลนี่โลละ14บ่ โลละ14เซน นี่ก็จะเป็นผักครับ ของก็เยอะอยู่นะครับนะ มีทุกอย่างเหมือนกันครับนี่ มีขมิ้นก็มีครับนี่น่าจะเป็นขมิ้นครับ มีขมิ้นครับ ส้มโอครับส้มโอก็มี
เอาตัวนี้เราก็ ผมมาจะใจหรอก
ลำปีกระม่วง
เดี๋ยว ตอนบ่มีกระป๋อง บ่มีบ่ก็เห็นกระป๋องมั้ย
บ่มีดอกวันนี้
บอก ต้องคุยเยอะแยะกว่านี้ เดี๋ยวเรียน เดี๋ยวก็ว่า
ไปเรียกเอา
ใจข้างล่างว่าพูด
วันนี้เป็นไอติมครับ ไอศครีม ไปแซ่มันอย่างเรื่องของวะ ไปทางไหนพี่ข้างหลังมีไหม เหี้ย บ้านนั่งก็บ่ ได้อะไรบ้าง
นี่ใช่นี่
โอ้เท่ปะ
โอ้ใส่แม็กไม่สวยนะนี่นะ ก็ยิงเนาะ
ได้อะไรบ้างนี่
โอ้เยอะแยะนี่หมูเห็ดเป็ดไก่
เพียบเลย เองหักบัวแบบที่เนี่ย หักบัว นะครับบรรยากาศช็อปเล็กๆครับเหมือนบิ๊กซีน้อยบ้านเราครับนี่ เป็นบิ๊กซีเล็กครับ บรรยากาศ แดดจ้าแล้วครับเริ่มจะสู่ฤดูร้อนแล้วครับ ให้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว นะครับซื้อของเรียบร้อย ขึ้นรถกลับบ้านเหมือนเดิม นะครับแคมป์อยู่ใกล้ครับข้างหน้านะครับเห็นขาวๆนะครับ อุดรหนองคายอุดรหนองคายอุดรหนองคาย รถเด้อ รถใกล้ออกแล้วครับรถใกล้ออกแล้ว บ่อสองนั่งสามครับบ่อสามนั่งสี่
เพชรบูรณ์ครับ เชียงราย ซื้อเบียร์นะใช่เลย มีแต่เหล้าปลา
นี่ครับ ไข่แพ็ค ไข่แพงแพงเท่าไหร่นี่
แล้วแต่เบอร์พี่ เบอร์
ย่างกับย่าง
อ๋อ 30
20 กว่าบาทเลย
เนาะ ครบไปนี่ เหลือไปนี่
หมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวเด้อ เช็คสมาชิกก่อน
แล้วเพิ่นได้แค่นั้น
ไป
มา
ไป ไป คนพร้อมแล้ว ครับ อันนี้ไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่ครับ เดินเอาครับ มีของข้าวบาเล่ครับ วางเต็มแล้วนะครับ
เดี๋ยว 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 มัดที่มาทุกอาทิตย์ เจ้า
พี่ พี่ ถึงที่หมายแล้วนะครับ อย่าลืมตรวจสอบสัมภาระทุกท่านนะครับ เก็บลงนะครับ เก็บลง ปึ๊บ ครับ ไป นี่ครับ ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง นี่ไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันครับวันนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ